สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายเก็บเอา ดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากทำการทำงานมาเมื่อยๆเนาะครับผม มาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆนี่ล่ะ ดอก แต่ว่าก็บ่รู้ว่าดอกหยังเด้พี่น้องเนี่ย ถ้าไผรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมา ช่วยคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับผม ผมบ่รู้ว่าดอกอิหยัง นี่งามๆพี่น้อง สีเหลืองอุ้ยๆเลยงามขนาด เทิงดอกสโหน เอ๊ดอกสโหนนี่เราเอาไปเฮ็ดหยังกินดีพี่น้อง เราไปใส่ไข่เจียวบ่พี่น้อง เก็บเอาไปใส่ไข่เจียวแม่นบ่ครับ ดอกสโหนมันดูงามๆพี่น้องพู้นน่ะ ต้นดอกไม้นี่ก็สิ เพิ่นก็สิปลูกอยู่ลานอ้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นปลูกอยู่ลานอ้อย ลานอ้อยหรือว่าลานจอดรถของโรงงานน้ำตาลนี่แหละครับ นี่ครับ อันนี้คือโรงงานน้ำ ไอ้ คือลานอ้อย <laughs> ลานอ้อยลานจอดรถของรถอ้อยนะพี่น้อง เนี่ย กว้างกว้างเลยครับ เวลายามแลงก็จะมีคนมาย่างออกกำลังกายจั่งซี้ล่ะ จะมีคนมาย่างออกกำลังกายช่วงยามแลงช่วงยามเช้าเนาะครับผม สิบรรยากาศดีดีพี่น้อง หากไผผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้เด้อครับผม มาย่างออกกำลังกายหรือว่ามาอันนี้ได้หมดเนาะครับผม งามหลาย โอ้มื้อนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสเนาะพี่น้อง อดว่าเซาตกจักเที่ยนะฝนก็ได้ <laughs> มื้อสองมื้อคือหลังว่าหั้นมีแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยออกไปไสก็บ่ได้ ยากหลาย คาแต่ฝนสิไปทำงานก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยคาฝน ครับผม ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ผมก็มาถ่ายเอา ไอ้ไอ้ดอกไม้สวยๆงามๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งซื่อๆดอกครับผม พอได้คลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะ บางเที่ยเราไปทำงานมาเมื่อยๆ เราเบิ่งคลิปเบิ่งหยังจั่งซี้เห็นดอกไม้สวยๆงามๆเราก็บางเที่ยเราก็อาจสิคลายเครียดได้เดะเนาะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผมพอได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ เอาเอา ให้ได้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ